ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะว่าที่คุณพ่อ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะ
ก็ อ่า สู้ตายครับ
อา
เจอปัญหาหลายอย่างครับ เกี่ยวกับคุณพ่อครับ
อืม
ทำไมอะคะ
ก็ไม่เคยครับ แล้วก็ตื่นเต้นครับ แล้วก็
อ๋อ
<chuckles> ได้เรียนรู้จากพี่ ๆ ในวงการบันเทิงสอนหลายเรื่องครับว่า
อืม
อ่า จะมีอาการเมียเหม็น เมียเหม็นหน้า หรือภรรยาเหม็นหน้า หรือแฟนเหม็นหน้า หรือ
อืม
มีเหตุการณ์ว่าต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างเนี่ย มันมีหลายอย่าง ก็ ก็ ก็ได้เรียนรู้ครับ แล้วก็มี อ่า การวางแผนเรื่องลูกว่า
อ่า
ลูกต้องเรียนที่ไหน แล้วก็เริ่ม อ่า เริ่มทำงานเยอะขึ้น
อา
<chuckles>
อืม
แล้วก็เริ่ม อ่า ในเรื่องของการแบบใจเย็นลงครับ
อืม
เออ
ใคร ใครมาด่าอะไรเราก็ไม่เป็นไรจ้า
อันนี้อันนี้เขาสอนหรือขู่คะ
<chuckles> อะไรนะคะ
เขาสอนหรือขู่คะ
เป็นเองค่ะ <laughs> ผู้ใหญ่สอนดีค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ที่ดีมากครับที่ดี
อืม
เออ
มากๆครับ กับการมีลูก แล้วก็ขอบคุณ อ่า แฟน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่า อ่า ให้กำลังใจ แล้วก็คอมเมนต์ในเรื่องของแบบ อ่า ลูก ลูกเราให้แข็งแรง หรืออะไรเงี้ยครับผม
ตอนที่ตรวจขึ้นมาเฮเลยไหมคะ
ร้องไห้ครับ ร้องไห้ครับ ตอน ตอนได้ยินเสียงหัวใจลูกร้องไห้ครับ เพราะว่าไม่เคยครับ ไม่เคย เพราะว่าไม่เคยเข้าไปในห้องแล้วต้องรู้ว่า อ๋อ มันจะมีการตรวจยังไงอะไรเงี้ย ไม่เคย แล้วพอคุณหมอบอกว่าเนี่ยเสียงหัวใจลูกนะ เห็น เห็นแขนเห็นขาแล้ว โอ้โห ยิ่งแบบดีใจครับ ดีใจครับ
อยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
อยากได้ผู้หญิงผู้ชาย อยากได้อะไรก็ได้ครับ ขอให้น้องแข็งแรงและน่ารักเป็นเด็กดีครับผม
พอได้ยินเสียงลูกแล้วความเป็นพ่อมันเริ่มมาหรือยัง
เสียงหัวใจใช่ไหม ก็เริ่มแล้วฮะ เริ่มแบบว่าฮึบขึ้นครับ ทำงานจากง่วงๆก็ต้องเติมกาแฟครับ <chuckles> จากแบบว่า จากแบบว่า เอ๊ะ เธอไม่ถ่ายเนาะ ให้ฉันรออะไรเงี้ย เธอบอกไม่เป็นไรเธอ ถ่ายกี่โมงก็ได้
อ่า
มันก็จะแบบมี มีความแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วแล้วมันเป็นอะไรที่ดีอะพี่
อืมอืมอืม
มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย มัน มันเท่มากเลย แต่มันเหนื่อยนะ มันเหนื่อย มันเหนื่อย
อืม
มันเหนื่อย แล้วมันก็มีความแบบลุ้น ลุ้นในแต่ละวันว่าต้องเจออะไร ต้องเจออะไรอะไรเงี้ย
เออเวลาคุยกับลูกตอนนี้ต้องเสียงสองเสียงสามไหมในท้อง
คุยกับแฟนก่อนดีกว่าฮะ ตอนนี้ <laughs> เพราะว่าหลายๆอย่างก็บางทีก็ต้องปรับ ปรับปรุงตัว หรือแบบเรานิสัยไม่ค่อยดี เพราะเราไม่เคยมีครอบครัวไง
อืม
แล้วบางทีการวางตัวกับ กับแฟนเนี่ย บางทีมันเราไปเอาแต่ใจก็ไม่ได้
อ่า
เราจะแบบ โอเค งอนใช่ไหม กูงอนกลับก็ไม่ได้ละ ก็จะต้องแบบยอม ยอม ยอม แล้วก็
อืม
โทษทีครับ โทษทีครับ
เขาหายเหม็นขี้หน้ายังคะตอนนี้
อะไรนะ
เขาหายเหม็นขี้หน้าเราหรือยัง
ก็ยังไม่รู้เลยครับ ต้อง ต้อง ต้องรอดูว่ายังไง เพราะว่าตอนนี้คือเน้นทำงานแล้วก็ใจเย็น ใจเย็น แล้วก็เข้าวัดทำบุญบ่อยมากครับเพราะว่า
อืม
ต้องต้องต้องเรียกกลับบ้านเร็วไหมคะพอเมีย
เสร็จงานปุ๊บกลับเลยไหมตอนนี้
ผม ผม ผมทำอย่างนั้นอยู่ เพราะว่าผมไม่ไปแนวเหมือนแต่ก่อนแล้วครับ เพราะว่ามันมันไม่
อืม
มันไม่ได้ช่วยอะไรอะครับ
ใช้คำว่าเห่อได้ไหม
อะไรนะครับ
ใครใช้คำว่าเห่อลูกได้ไหมตอนนี้
เห่อเหรอครับ ก็ ก็แล้วแต่เลยครับได้หมด
อืม
ครับ <chuckles>
อืมตอนนี้
คุยกับเขาทุกวันไหมครับ จับท้องคุยกับลูกทุกวันไหมครับ
คุยครับ คุยครับ ก็มีแบบว่าคุยแล้วก็ เอ่อ ให้กำลังใจแฟน แล้วก็มีการแบบปรับปรุงตัว นิสัยที่แบบเคยไม่ดี อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ใจเย็นลง
ได้ฟังได้ฟังแบบเสียงลูกอะไรอย่างเงี้ยไหม
ฟังใน ในตอนที่เขาเอาตรวจไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ อัลตราซาวนด์ครับ แล้วก็มันก็จะมีเสียงหัวใจ ตึ๊
มีได้ลูกได้พูดคุยกับลูกไหมอย่างเงี้ยบางที
บ ๆ ๆ ๆ เขาบอกให้พูดนะครับ เขาบอกให้พูดว่า เอ่อ เป็นเด็กดีนะลูก แล้วก็ขอให้เลี้ยงง่าย ๆ น่ารัก แล้วก็ เอ่อ ให้หนูแข็งแรงครบ สามสิบสอง ทุกประการ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากให้หน้าเหมือนใครคะ
ให้เหมือนแม่ดีกว่าครับ <chuckles> โครงหน้า
ทำไมอะครับทำไมอะครับ
เบ้าหน้าแม่เขา
อืม
เขาดีกว่าเราอะครับ <chuckles>
เออ
เพราะว่า อ่า สี่
กี่เดือนกี่เดือน
จะสี่เดือนแล้วเนาะ จะ สิบสิบสาม
เออแล้ว
สัปดาห์ อะไรอย่างเงี้ย ครับผม
แจ็ค happy ไหมมีลูกแบบรับปีมังกรพอดีเลย
โอ้โฮ happy หมดแหละครับ เพราะว่าเด็กคือจริง ๆ แล้วมันต้อง มัน มัน มันมี มันมีปัญหาไหม มันก็มี แต่มันไม่ได้เยอะ แต่ แต่มันต้องปรับกันให้ได้ เพราะว่าในเมื่อเราเลือกที่จะ อ่า เอาเขาออกมาแล้ว หรือเลี้ยงเขาแล้วเนี่ย เราต้องมีการจับเข่าคุยกันในหลาย ๆ เรื่องว่า เฮ้ย เราควรจะต้องวางแผนอะไรยังไงให้ ให้มันดีขึ้น แล้วก็รวมถึงความเป็นผู้ใหญ่ต้องมากขึ้น จะไปเล่นทะลึ่งตึงตังเหมือนเป็นเด็กเหมือนสมัยก่อนมันไม่ได้แล้วครับ มัน มันต้องมีวุฒิภาวะแบบเปลี่ยนมากขึ้นน่ะครับ
แล้วครอบครัวว่ายังไงบ้างคะคุณพ่อคุณแม่เราคุณพ่อคุณแม่น้อง
อืม
ก็เขาโอเคทั้งคู่นะครับ แล้วก็ เอ่อ ทาง ทาง สอง ฝั่งเนี่ยเขาก็พยายามแบบ ให้มาคุยกันว่าแบบ เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องวางแผนยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมกับอ่ะขอโทษนะกับคำที่บอกว่าพลาดหรือเปล่า ที่หลายคนคอมเมนต์ว่าพลาดหรือเปล่าหรือยังไง
ใคร
มันจะมีคอมเมนต์ที่เป็นด้านลบๆเข้ามาอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่เป็นไรครับเขาเม้นต์ได้เลยครับ เขาจะเม้นต์พลาดไหม ท้องก่อนแต่ง แล้วแต่เขาเลยครับ เพราะว่า เรา ตอนเราทำเราตั้งใจมากครับ <chuckles>
อืม
<laughs> ไอ้จริงแจ็ค
เขา
ตัว
แจ็คแจ็คได้เห็นไหมครับพวกนี้
ผมไม่สนใจอยู่แล้วครับ
แจ็คแล้วแล้วแล้วตัวเนาะตัวใบหม่อนนะครับเขาเขาโอเคไหมกับ
เขาไม่ค่อยเข้าไปอ่านอะไรอยู่แล้วครับ เพราะว่าเบื้องต้นมัน มันเป็นเรื่องปกติของคนที่เขามีโทรศัพท์และมีเน็ต เขาอยากจะพิมพ์อะไรก็เรื่องของเขา แต่หมายถึงว่าเราเฉย
อืม
ๆ กับพวก พวกพี่ ๆ เขาอยู่แล้วครับ เขาจะว่าอะไรก็ เขามีความสุขก็ปล่อยเขาครับ
เรารู้สึกแย่ไหมแทนที่จะเป็นข่าวดีของเรา
ม ผม ผมว่ามันไม่ได้รู้สึกแย่อะไรเลย เพราะว่าผมอะเป็นคนไม่ได้คิดอะไรมากครับ โดยส่วนตัวผมเป็นคนที่ ถ้ามันไม่ได้ว่าอะไรหนักหรือแบบใครมาบอกหรือใครมาเห็นอะไรเงี้ยผมไม่ได้ค่อยได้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 สนใจอะไรตรงนั้นแล้วเพราะว่าผมอาจจะอยู่วงการมานานด้วยแล้วก็ผมมองว่าเขาอยากจะว่าอะไรก็ว่าเพราะเรายังเราก็เคยมีนิสัยอยากจะว่าคนอื่นเลยอะมันก็เป็นเรื่องปกติอะเธอ
เออ
เธอยังไม่ชอบอีนี่เลย ถูกปะมันก็เป็นเรื่องปกติอะมึงอยากด่ามึงก็ด่าไปเลย
แล้วจะมี plan จัดงานอะไรอย่างนี้ไหมคะตอนงานแต่ง
ก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆครับเพราะว่าเราต้องคุยกันก่อนคุยกันว่ายังไงเพราะว่าจริงก็มีวางแผนแบบเอ้ยหรือจะแต่งงานตอนมีลูกหรืออะไรเงี้ยแบบคู่อื่นๆที่เขาทำกันอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้มันมันมีหลายอย่างทั้งเราเตรียมโปรเจกต์ที่จะเปิดอ่าที่พักเชียงดาวแล้วก็เราทำสระบุรีด้วยอะไรเงี้ยมันมันเลยแบบคิดหลายอย่างครับ
อืมแล้วตอนนี้คือดูแจ็คเปลี่ยนไป
ก็หัวงอกแล้วครับ <laughs> ครับ
ไปโม้ณเดชน์มาริโอนิกกี้ยังไงบ้างเห็น
ไม่ได้โม้ครับเขา
เห็นแบบตอน
อ๋อเขาโทร
ได้ปุ๊บแล้วก็โทรมาอ่ะเขาว่าไง
ทีมเพื่อนเขาโทรมาก็เลยเห็นหน้าน้องครับ
อืมเขามายินดียังไงอะไรยังไงบ้างอ่ะ
ก็จริงๆเขาก็ยินดีนะครับแล้วก็โทรหานิกกี้ว่าแบบเออหลานชอบทองนะอะไรเงี้ย <laughs> แซวแซวนิกกี้เล่นนะครับเพราะว่านิกกี้มันก็เป็นเพื่อนที่น่ารักหลายๆคนก็อ่ามาได้มีโอกาสวิดีโอคอลช่วงปีใหม่ณเดชน์น้องหมากอะไรเงี้ยเขาก็น่ารักทุกคนครับแล้วก็รวมถึงอ่าอ่าภูผาอะไรเงี้ยครับแล้วก็พี่มดดำอะไรเงี้ยครับทุกคนน่ารักหมด
อืม
แล้วเราก็มีความแบบต้องเปลี่ยนตัวเองครับเยอะมากขึ้นครับ
อืมเป็นไงบ้างใกล้จะเป็นพ่อคน
ก็เตรียมตัวครับเตรียมตัวให้ให้ลูกแบบไม่ไม่มีปัญหามากที่สุดแล้วก็เตรียมตัวในเรื่องของการเก็บเงินวางแผนการศึกษาเขาแล้วก็เอ่อวางวางวางการตลาดให้เขาว่าเขาต้องรับงานยังไงแล้วก็ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
วางแผนไกลเกิน
ไม่ไม่เลยไม่เลยคือแล้วแต่เขาครับเขาอยากทำอะไรก็แล้วแต่เขาเลยครับ
อ่ะหลายคนแซวว่าเป็นชื่อน้องโอซาก้า
โอ้ได้หมดเลยครับเพราะว่าไปถ่ายหนังที่ญี่ปุ่นครับยี่สิบกว่าวันแล้วก็ก็จัดกันที่นั่นแล้วก็เลย
อืมอืม
<laughs> คนก็จะให้ชื่อแบบญี่ปุ่นหน่อยอะไรเงี้ยครับจริงๆก็อยู่ที่แม่เขาแล้วครับอยากให้ชื่ออะไรก็ได้หมดครับ
เราได้คิดไว้ไหมพี่แจ็คชื่อลูกในหัวเรา
อืมเอาจริงแล้วยังเลยฮะมีมีแนะนำไหมฮะ <laughs> มีมีก็ชื่ออะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับตอนนี้แบบเบื้องต้นลุ้นมากๆเลยเครียดแบบถึงขั้นแบบไปไหว้พระขอพรเอ่อเมื่อวานนี้ก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองไหว้วัดพระแก้วแล้วก็ขอพรว่าแบบเอ่อให้ลูกเนี่ยผลเนี่ยอีกสองอาทิตย์เนี่ยอ่าโครโมโซมแล้วก็รู้ผลเพศเนี่ยว่าจะออกมาเป็นอะไรอยากให้ลูกแข็งแรงมากๆครับ
อืม อืม
อืม
เครียดเครียดมากๆครับ
ตอนนี้คือเดินสายมู
โหหนักเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็ไปเชียงรายไปไหว้พระอีกเพราะว่าให้ลูกอะไรก็ได้ให้ลูกแข็งแรง
อืม
แล้ว
อืม
แต่ล่าสุดคุณหมอว่าไงบ้างครับที่แจ็คไปดูคนนั้นแล้ว
คุณหมอบอกว่าลูกอะปกติแต่เราอะไม่ปกติ
ที่ไปซาวมาล่าสุด
<laughs> เพราะว่าคิดมากเกิน ทะเลาะกับแฟนมั่งแบบทำไมไม่กินไข่ต้มวะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแบบคือหมอเขาบอกเขาจะกินอะไรก็เรื่องของเขา คือเราอะเครียดเพราะว่าเรากลัวลูกไม่อ้วน
เออ
เรากลัวลูกไม่แข็งแรง
อ่า
เราเครียดมากเครียดแบบถึงขั้นมันไม่เคยเป็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ
อืม
ปกติจะชิลเฉยๆอะไร
ตอนนี้ใบหม่อนเลิกแพ้ท้องยังเลิกแล้ว
เลิกแล้วฮะเลิกแล้วฮะ
อืมก็ happy ขึ้น
เรามีแพ้ท้องแทนไหม
อะไรนะฮะ
แพ้ท้องแทนเมียไหม
แพ้ไม่ได้ครับเพราะว่าเอ่อเขาเหม็นหน้าอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็พยายามทำงานเยอะๆครับ
อืม
อืม อ่ะแจ็คฝากถึงแฟนๆหลายคนที่ร่วมยินดีกับเรา
อ๋อครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆครับที่แบบว่าให้กำลังใจครอบครัวผมนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามผลงานผมนะครับแล้วก็ยังไงก็ผมจะดูแลลูกให้ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็รวมถึงแฟนด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ อวยพรให้ลูกแข็งแรงนะครับผมเพราะว่าลุ้นอีกสองอาทิตย์นะครับพี่
อืม นะ ขอบคุณค่ะ
ครับพี่ขอบพระคุณนะครับพี่ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ